กราบหลวงพ่อโตรับพลังศรัทธาณ วัดยาง พระอารามหลวงแห่งย่านอ่อนนุช
อีกหนึ่งพิกัดสายมูนะคะ ที่ย่านอ่อนนุชนะคะ ก็ต้องแวะมาที่นี่เลยค่ะ วัดยางพระอารามหลวงนะคะ ที่นี่นะคะจะประดิษฐานหลวงพ่อโตนะคะ ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยกำลังมีความแบบว่าไม่สบายใจเรื่องหนี้สินนะคะ ก็สามารถมาขอพรที่นี่ได้นะคะ และที่นี่นะคะยังมีอ้ายแกละนะคะ ที่คนนิยมมาขอเลขเด็ด บรรยากาศภายในวัดยางจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
วัดยางพระอารามหลวง หลายคนอาจจะมองว่านี่คือวัดบ้านใกล้เรือนเคียงธรรมดาธรรมดาในย่านอ่อนนุช แต่จริงๆ แล้ววัดแห่งนี้มีความเก่าแก่และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากว่า 200 ปี โดยจุดกำเนิดของวัดยางนั้นไม่มีบันทึกตำราอย่างเป็นทางการ ผู้สูงวัยและชาวบ้านใกล้วัดต่างเล่าสืบกันมาว่า วัดแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ราวปลายรัชกาลที่ 1 และ 2 ว่ากันว่ามีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ปัจจุบันคือองค์ประธานหลักของวัด ได้ลอยน้ำตามลำคลองมาจากแดนไกล ไม่มีวัดไหนสามารถอัญเชิญขึ้นประดิษฐานได้ แต่เมื่อลอยมาถึงที่วัดยางมีเพียงวัดนี้เท่านั้นที่สามารถอัญเชิญพระองค์ขึ้นสู่วิหารได้สำเร็จ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความศรัทธาและความผูกพันของชุมชนกับวัดแห่งนี้ในยุคแรกเริ่ม โดยหลวงพ่อโตจะประดิษฐานอยู่กลางพระวิหาร เมื่อก้าวเข้าไปแล้วจะรู้สึกถึงความขลัง และใช้เวลานั่งสงบจิต เอ่ยขอสิ่งสำคัญในใจ หลายคนมุ่งหวังเรื่องสุขภาพ การค้าขาย โชคลาภ หรือการขอให้ตรงเป้าหมายในทุกเรื่องที่ทุ่มเท สังเกตได้จากกระถางธูปที่แตกต่างจากที่อื่น ที่นี่จะเต็มแน่นอยู่ตลอด
อ้ายแกละนะคะศิษย์หลวงพ่อโตที่วัดยางพระอารามหลวงเนี่ยอ้ายแกละนะคะคำว่าอ้ายเนี่ยแปลว่าพี่นะคะ ก็คือที่นี่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยเวลาใครนะคะ ที่รู้สึกว่าทุกข์หรือว่าเจ็บไข้นะคะ เขาก็จะมาบนหลวงพ่อแล้วก็อ้ายแกะให้ช่วยแบบหายเจ็บไข้ไป ถ้าเมื่อสำเร็จแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยที่ลืมแก้สินบนไว้นะคะ ผู้ที่บนไว้ก็อาจจะฝันถึงอ้ายแกละนะคะ ถ้าป่วยก็จะละเมอเรียกว่าอ้ายแกละช่วยด้วย ผู้ที่ได้ยินเขาจะรู้กันว่าแรงสินบนคือบนไว้สำเร็จแล้วลืมหรือไม่แก้สินบน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมาขอพรที่นี่นะคะ หรือว่ามาบนไว้กับอ้ายแกละนะคะ อย่าลืมมาแก้บนกันด้วยนะคะ และนี่เลยค่ะ ข้างๆวิหารหลวงพ่อโตนะคะ ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณให้ทุกคนได้มากราบไหว้กันอีกด้วยค่ะ
และที่วัดแห่งนี้ในทุกๆก่อนหน้าวันที่ 1 หรือวันที่ 16 ของทุกเดือน จะมีผู้คนเข้ามาขอพร ขอโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดขลังที่สายมูห้ามพลาด
และวัดแห่งนี้นะคะก็ยังอยู่ติดริมคลองพระโขนงอีกด้วยนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่สนใจอยากจะมาปล่อยปลานะคะ ก็สามารถนำมาปล่อยที่บริเวณข้างๆ วัดตรงริมคลองพระโขนงได้เลยค่ะ